สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของหมอคิปังปังนะ เป็นช่องที่จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดฤทธิ์ของดวงดาวครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมกอบโกยความเฮงความปังได้อย่างเต็มที่นะครับผม หมอคิครับก็ต้องขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะ ที่ตามมาให้กำลังใจหมอคิที่ช่องใหม่แห่งนี้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอต้อนรับกัลยาณมิตรใหม่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังช่องใหม่ของหมอคิปังปังด้วยนะครับและอย่าลืมนะ ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอคิปังปังด้วยนะครับผม เราเข้าสู่ช่วงดาวออกฤทธิ์นะครับ ในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ ดาวมฤตยูตัวแสบ ในบางมุมเนี่ยก็มีเรื่องมหัศจรรย์แบบเว่อร์ๆได้เหมือนกันนะ ดาวมฤตยูครับได้ทำการเล็งกับดาวสำคัญนะ สามดวงพร้อมๆกันนะครับ ก็คือมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวพุธนะครับผม จะมีผลอย่างไรต่อลัคนาราศีของท่าน จะเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นรวยได้หรือไม่ มาติดตามรับชมกันนะครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงดาวออกฤทธิ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านโดย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบนะครับ ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม จนถึง สิบห้า สิงหาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม และอีกวิธีหนึ่งครับ หมอคิได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ เอาวันเดือนปีเกิดของท่าน เอาเวลาเกิดของท่าน ไปคำนวณหาผลของลัคนาที่แม่นยำ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาของท่านก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุดเนาะ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับดาวมฤตยูครับ ขึ้นชื่อเรื่องของดาวที่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะ ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับเรื่องแปลกๆใหม่ๆนะครับ เป็นเรื่องของความทุกข์ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการพลัดพรากจากลาครับ ความหมายเนี่ยไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ แต่เชื่อหรือไม่ครับ ในบางมุมเนี่ยดาวมฤตยูก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ เช่นในปีนี้ครับ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาสถิตทับเรือน ราศีเมษอยู่นะครับ ในข้อดีครับสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ อารยธรรมใหม่ๆ วิถีชีวิตใหม่ๆครับเราจะสังเกตได้จากในประเทศไทยเราปัจจุบันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตเป็นอย่างมากนะ หลายคนก็ต้องหันมาทำงานที่บ้านนะครับ จะต้องสื่อสารออนไลน์ หรือจะเปลี่ยนไปทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะ เออ ที่แบบทำงานที่แบบไม่เคยสัมผัสมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับ หรือลักษณะทำงานประจำก็มาหัน อ่า หันมาขายของออนไลน์แบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน นี่ก็ล้วนแต่เป็นผลที่มาจากดาวมฤตยูล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งหลายท่านครับ หากได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้ทันเนี่ย มันก็จะมีความเฮง มีความปังตามมาอย่างเสมอเลยนะ สำหรับผู้ที่เปลี่ยนแปลงไม่ทันนะครับ หรือแบบยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเหตุทำให้รู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจ รับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ครับ อ่า ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีดาว สาม ดวงนะครับ โคจรเข้าสู่เรือนราศีตุลนะ และได้ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูครับ จะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกรกฎบ้าง อ่ะ มาเริ่มพิจารณากันนะครับผม เริ่มต้น อ่า ดาวอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะ เจ้าเรือนกดุมภะก็คือเจ้าเรือนการเงินนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ อ่า ก็เอ่อโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะ เรือนพันธุก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับที่บ้าน สมาชิกในครัวเรือน เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของยานพาหนะนะครับ และดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็คือการอ่อนค่าอ่อนกำลังลงนะ และนอกจากนั้นครับ ดาวอาทิตย์ก็ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูครับ ซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยก็สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ก็คือเรือนหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยความแซ่บเวอร์ในเรื่องของการเงินนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน มันก็จะตรงเข้าสู่ครัวเรือนของท่านเช่นกันนะครับ โอเค ด้วยการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นนิจนะ หรือการอ่อนกำลังลงไปเนี่ย ท่านก็จะได้รับผลของการเงินที่รอคอยนะ จากภารกิจหน้าที่การงาน หรือธุรกิจ เอ่อ ค้าขายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่มันก็ยังเป็นลักษณะเงินที่แบบยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ มันก็ยังเข้าสู่ตัวท่านในครัวเรือนมาเป็นแบบว่าก้อนเล็กๆน้อยๆนะครับ มาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะครับ แต่จุดนี้ครับยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ยังมีสภาพการเงินน่ะมาช่วยพยุงสถานการณ์ทางด้านการเงินบ้างนะครับ ให้กับครอบครัวของท่านได้เดินต่อไปประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม และดาวอาทิตย์นะครับ ก็ได้ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางทางด้านการเงินการงานนะครับ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่ข่าวดีนะ เพราะข่าวดีตรงนี้จะเป็นเรื่องของการวางแผนรายได้ที่จะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ท่านกำลังวางแผนที่จะเอ่อครอบครองที่อยู่อาศัยใหม่ หรืออยากจะมีรถใหม่นะ มันก็จะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆเข้าสู่ตัวท่านครับ ในจุดนี้ครับต้องบอกว่าค่อยๆพิจารณานะ ในกรณีของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ขอให้อดใจไปซื้อในเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยหรือรถใหม่เนี่ย เอ่อ ช่วงหลังเดือนพฤศจิกาดีกว่านะ อันนี้อดใจรอนิดนึงนะครับ ถามว่ามันเราสามารถซื้อในเดือนนี้ได้ไหมได้ แต่ถ้าเกิดหมอคิอยากแนะนำน่ะให้อดใจไปซื้อหลังเดือนพฤศจิกาดีกว่านะ มันจะมีความเฮงความปังมากกว่านี้ครับ ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนท่านจะได้รับข่าวดีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตนะ ทำให้คนในที่ทำงานนะ แม้กระทั่งคนในครัวเรือนของท่านเนี่ยมีความอิจฉาริษยาท่านอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นท่านควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ เขาให้ดีนะ อย่าไปทำให้เขาแบบว่ารู้สึกแบบอึดอัดใจนะ หรือรู้สึกน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆครับ แต่มันก็สร้างสะเก็ดแผลในใจได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์มันจืดจางห่างหายกันไปได้เลยทีเดียวนะครับผม โอเค เราไป เอ่อ เรื่องของดาวอังคารกันบ้างนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ คำว่าปุตตะก็คือเรื่องของบุตรบริวารเรื่องของใหม่ๆนะครับผม และนอกจากนั้นดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะ กัมมะก็คือ เอ่อ เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ จุดนี้ครับดาวอังคารก็จะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุเช่นกัน แต่ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับ คำว่าเป็นประก็คือปุปุปะปะไม่ประติดไม่ประตอบไม่สม่ำไม่เสมออะไรแบบนี้นะครับผม ดาวอังคารยังได้เอ่อมุมนะเล็งกับดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนกัมมะอีกด้วยนะ เอ่อ เรื่องนี้ครับมีความแซ่บและก็ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ มีเรื่องน่าประหลาดใจนะ เรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมาให้สำหรับตัวท่านและครัวเรือนเป็นอย่างมากนะครับผม ในกรณีที่หนึ่งนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ โคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะครับ หากคำว่าปุตตะหมายถึงบุตรก็จะแปลว่าตัวท่านหรือสมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยจะมีเหตุการณ์ตั้งครรภ์ มีการมีบุตรนะครับ การมีสมาชิกใหม่เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ แบบไม่ตั้งใจสักเท่าไหร่นะครับ อ่า และมีความไม่พร้อมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะคาดหวังเรื่องของการมีบุตรนะ แต่ก็อาจจะติดปัญหาเรื่องของสุขภาพแม่และเด็กอยู่ประมาณนึงนะ แต่ในส่วนนี้ครับให้ปรึกษาคุณหมอก็จะทำให้การมีบุตรน่ะเป็นไปได้อย่างปลอดภัยนะครับผม หากคำว่าปุตตะนะหมายถึงคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ จะเป็นลักษณะมีคนที่ถูกใจใหม่ๆเข้ามานะ แบบกระทันหัน เออ เจอปุ๊บรักปั๊บเลยอะไรแบบนี้นะครับ เข้ามาในครัวเรือนของท่านก็เป็นได้นะ และในกรณีที่สองครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะ หมายถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ จะส่งผลทำให้ท่านเนี่ยจะต้องเจอนะกับการวางแผนงานใหม่ๆนะครับ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ เครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆ ผู้ร่วมงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตการงานของท่านนะครับ และมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานแบบใหม่นะ มันอาจจะพูดถึงนวัตกรรมในในชิ้นงานแบบใหม่ๆ พูดถึงชีเอ่อวิถีชีวิตการทำงานใหม่ๆที่ต่างไปจากเดิมค่อนข้างมากอยู่นะครับ เริ่มต้นครับดูอาจจะเหนื่อยนะ แล้วก็งงกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ครับ แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ท่านได้ความคุ้นเคยกับมันนะ กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับจะส่งผลทำให้เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่ดีนะ เอ่อ ใน ในเรื่องของการงานเอาไปต่อยอดหวังผลอะไรต่างๆได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของอนาคตนะ งั้นช่วงนี้อะไรเจอเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็รับไว้ก่อนนะครับ เป็นสิ่งดีๆในอนาคตแน่นอนนะครับ การมาของดาวอังคารนะครับ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะ เราจะต้องฟังทาง ทางด้านข้อเสียเพื่อหาแผนรับมือกับมันไว้ด้วยนะครับผม ในเรื่องของดาวอังคารที่ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูเนี่ย ท่านอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของข้อมูลในเรื่องของเนื้องานที่ทำอยู่นะครับ อาจมีสูญหายมีตกหล่นนะ หรือเหตุเกิดจากอุปกรณ์การเก็บข้อมูล เช่นแฟ้มงาน โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยเกิดพังและสูญหายอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า จะส่งผลทำให้เกิดความยุ่งยากซับซ้อนนะ เกิดขึ้นในเนื้องานที่ทำอยู่ครับ อ่า มันมีความแบบว่าแบบ วุ่นวายหัวเสียกันประมาณนึงเลยทีเดียวนะ และในช่วงเวลาเดียวกันครับ ดาวอังคารก็ชนกับดาวอาทิตย์ด้วยนะ การเสียหายของข้อมูลในเรื่องของการทำงาน ก็จะเป็นผลทำให้ตัวท่านเนี่ยจะต้องมีปากเสียงกับผู้ร่วมงานครับนะ มีปากเสียงกันอยู่ประมาณนึงนะ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ เพราะดาวอังคารเองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นประนะ ปัญหาตรงนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องแค่ชั่วครู่ชั่วคราวชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองนะ และดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจครับ ปัญหามีก็จริงนะ แต่มันก็ไม่ใหญ่เกินไปครับ มันยังจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เอาจริงๆเนี่ยไอ้ตัวปัญหานี่แหละนะ เพราะปัญหาที่มันมีวันนี้มันจะสร้างผลงานที่ดีในอนาคตนะครับ ถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ไม่มีงาน ถ้ามันไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินนะจ๊ะ มาดูข้อเสียในมุมที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกันนะครับ และก็เล็งกับดาวมฤตยูนะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาในครัวเรือนเนี่ยอาจจะเป็นมือที่สามก็เป็นได้นะครับผม อาจจะเป็นในรูปแบบของกิ๊กนะ หรือ หรือรูปแบบแบบ เอ่อ คนที่คบหาลับๆเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ แต่อย่างที่บอกครับนะ ดาวอังคารเป็นป่านะ เขาก็จะโผล่เข้ามาแบบประเดี๋ยวประดาวนะ มาเขย่าเสาเรือนท่านบ้าน <laughs> เสาเขย่าเสาเรือนบ้านของท่านเนี่ยแบบเล่นๆนะ ถึงเวลาเขาก็จะไปเองนะครับผม เพียงแต่คุณจะต้องตั้งสตินะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันย่อมทำให้เกิดเรื่องของปากเสียงกันแน่นอนนะครับ การมีปากเสียงเป็นโอกาสที่จะได้พูดคุยปรับจูนทัศนคติกันมากกว่านะ เอ่อ เพียงแต่ว่าต้องมีสติใช้คำพูดที่ดีไม่ใช้อารมณ์นะครับ การปรับปรุงทัศนคติตรงนี้เนี่ยมักจะเกิดผลดีในอนาคตเป็นอย่างแน่แท้ โอเค ต่อมีมือที่สามมาก็จริงนะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่ยังจูนกันติดอยู่นะครับผม อ่ะ ทีนี้มาเรื่องแซ่บเว่อร์เลยนะครับผม ก็คือเรื่องของดาวพุธนะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและวินาศนะ คำว่าสหัชชะก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ถ้าปัจจุบันสหัชชะจะหมายถึงเรื่องราวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะครับ และเจ้าเรือนวินาศนะ เจ้าเรือนวินาศก็คือการพัง การทะเลาะวิวาทนะครับ เรื่องของคดีความนะ เรื่องของ เอ่อ สิ่งลับๆหรือเบื้องหลังก็เป็นไปได้นะครับ จุดนี้ครับดาวพุธเนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะ และได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขครับ นี่การมาของดาวพุธครั้งนี้เนี่ยจะมาช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์นะ ที่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะดูมึนๆตึงๆกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะคำว่าเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึง เอ่อ เพื่อนพี่น้องนะ อะ หรืออาจจะหมายถึงเพื่อนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะ ก็จะเข้ามาในครัวเรือนของท่านนะ เพื่อมาประสานรอยร้าวต่างๆครับ ทำให้สถานการณ์นะมันดูสมานฉันท์มากยิ่งขึ้น มันลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ และมีทิศทางไปในทางที่ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะ ใน ในเคสที่ เอ่อ ที่ผ่านมามีทะเลาะวิวาท มันจำเป็นจะต้องมีคนกลางมาช่วยเหลือกันบ้างนะครับผม ในกรณีผู้ที่มีปัญหาเรื่องของบุตรนะครับ นะ เอ่อ ก็จะมีเหล่าเพื่อนฝูงเหล่าพี่น้องนี่แหละ ที่จะมาคอยช่วยดูแลช่วยวิ่งเต้นให้แก้ไขปัญหาของบุตรนะได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีคนกลางเอาไว้ช่วยเหลือกันบ้างนะ เอ่อ ทุกอย่างมันจะได้แบบว่าราบรื่นไปในทางที่ดีนะครับผม ในกรณีในเรื่องของการงานครับ ที่ท่านจะต้องเจอนวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ เบื้องต้นเนี่ย อาจทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยจะโอเคนะ มึนๆกับสิ่งที่เข้ามานะ มีความสับสนนิดนึง โอเคครับ ใน ใน เอ่ ในจุดนั้นเนี่ยหลังวันที่ สามสิบ ก็จะมีเพื่อนฝูงนะพี่น้องนะครับในครัวเรือนของท่านเองเนี่ยก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแนะนำนะทำให้ท่านได้เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะครับทำให้ท่านเนี่ยได้ใช้สอยหรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะและบอกได้เลยว่าการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อทักษะการทำงานนะครับมันจะเป็นการเพิ่มเติมประสิทธิภาพและโอกาสดีๆให้กับตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมเอาเอาโอกาสตรงนี้เนี่ยเอาสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยเอาไว้เรียกทรัพย์นะเรียกความเฮงความปังในอนาคตบอกได้เลยว่าเลิศมากนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะกับผลของดาวมฤตยูนะที่มีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับและก่อนจากกันไปนะหมอคิก็เกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็อยากจะขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะจงเฮงเฮงปังปังจงเจอกับวิถีชีวิตใหม่ที่ดีเลิศเว่อร์เวอร์นะครับให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีโชคบุญหนุนดวงอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรแซ่บๆดีๆในเรื่องของดวงชะตาเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ